สามสี่ คำว่ารัก รู้ดีว่าคงไม่พอ จะเหนี่ยวรั้งให้เธอ กลับมาเหมือนเดิม เมื่อเธอต้องการ เหลือเกินจากไป ก็พอเข้าใจ พร้อมยอมปล่อยมือเธอ แต่ก่อนที่คำว่าเรา จะกลายเป็นคนรักเก่า อยากจะขอแค่เพียงกอดเธอได้ไหม ก่อนเธอจะทิ้งไป ให้มันซึ้งถึงหัวใจ จนนาทีสุดท้าย เจ็บช้ำแค่ไหน แม้ว่าใจจะทรมาน อุ่นไอ เธอ นั้น ยังช่วยบรรเทา ดีแค่ไหน ที่เธอยังเคยรักกัน ผิดที่ฉันมันมี มีแค่หัวใจ ก็ไม่โทษเธอ แม้ทนไม่ไหว จะไม่ฝืนใจ ฉันยอมปล่อยมือเธอ แต่ก่อนที่คำว่าเรา จะกลายเป็นความรักเก่า อยากจะขอแค่เพียงกอดเธอได้ไหม ก่อนเธอจะทิ้งไป ให้มันซึ้งถึงหัวใจ จนนาทีสุดท้าย เจ็บช้ำแค่ไหน แม้ว่าใจจะทรมาน อุ่นไอ เธอนั้น ยังช่วยบรรเทา ขอเพียงเสี้ยวนาทีที่เหลือ อยู่ในอ้อมกอดเพื่อย้อนคิ นวันเก่าก็เหลือเพียงความอ้างว้าง กอดเธอได้ไหม ก่อนเธอจะทิ้งไป ให้ซึ้งทั้งหัวใจ จนนาทีสุดท้าย เจ็บช้ำแค่ไหน แม้ว่าใจจะทรมาน อุ่นไอ เธอนั้น ยังช่วยบรรเทา หัวใจ
ก็ อาจจะทุลักทุเลนิดหนึ่งนะครับ ก็ เพลงนี้นะครับการตีคอร์ดมันก็จะแบ่งออกเป็นสองแบบนะครับในเพลงนี้ผมจะเล่นในคีย์ต่ำกว่าต้นฉบับมา ช่องเดียวนะครับ ถ้าจะให้เสียงตรงกับต้นฉบับก็ ต้อง ตั้งสายให้สูงกว่า มาตรฐานไปหนึ่งช่องหรือว่าจะใช้กาโป้ทาบที่ช่องหนึ่งก็ได้นะครับ การตีคอร์ดในเพลงนี้ก็จะแบ่งออกเป็นสองแบบนะครับเป็นเป็นแบบเต็มห้องแล้วก็ครึ่งห้องนะครับเต็มห้องผมก็ใช้เป็นแบบลงลงขึ้นขึ้นลงลงเหมือนเพลงทั่วไปเลยนะครับ ลง ลง ลงขึ้นขึ้นลงลงลงขึ้นลง ลงขึ้นขึ้นลงลงอ่า ลงลงขึ้นขึ้นลงลงพอเราจะเปลี่ยนคอร์ดเราก็ใส่ลงขึ้นเข้าไปนะครับ ดูอีกทีนะครับลง ลงขึ้นขึ้นลงลงลงขึ้นลง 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 ลงขึ้นขึ้นลงลงอ่าจะประมาณนี้นะครับ
คำว่ารัก รู้ดีว่าคงไม่พอ จะเหนี่ยวรั้งให้เธอ กลับมาเหมือนเดิม
อ่าหรือว่าถ้าว่าใครไม่ถนัดใส่ลงขึ้นก่อนที่จะเปลี่ยนคอร์ดเราก็ตีแค่ลงลงขึ้นขึ้นลงลงแล้วก็เปลี่ยนนะครับเป็นแบบนี้นะครับ ลง ลงขึ้นขึ้นลงลงแล้วก็เปลี่ยนลง ลงขึ้นขึ้นลงลงแล้วก็เปลี่ยนลง ลงขึ้นขึ้นลงลงอ่าจะประมาณนี้นะครับ
คำว่ารัก รู้ดีว่าคงไม่พอ จะเหนี่ยวรั้งให เธอ กลับมาเหมือนเดิม
พอมันจะเหนี่ยวรั้งให้เธอกลับมาตรงนี้มันจะเล่นแบบครึ่งห้องนะครับครึ่งห้องก็คือตี ลงไปสองครั้งนะครับแล้วก็ก่อนจะเปลี่ยนคอร์ดเราก็ใส่ลงขึ้นเหมือนกันนะครับ ลง ลงลงขึ้นลง ลงลงขึ้นลง ลงอ่าจะประมาณนี้นะครับ ลง ลงลงขึ้นลง ลงลงขึ้นลง ลงอ่าตีลงไปสองครั้งแล้วพอจะเปลี่ยนคอร์ดก็ใส่ลงขึ้นเข้าไป
จะเหนี่ยวรั้งให้เธอ กลับมาเหมือนเดิม
อ่ามันจะมีอยู่เฉพาะไอ้จะเหนี่ยวรั้งให้เธอกลับมาตรงนี้นะครับ พอไปเหมือนเดิมเราก็ไปตีคอร์ด F เต็มห้องเหมือนเดิมนะครับ จะมีแค่ A minor กับ G นะครับที่ว่าเล่นครึ่งห้องนะครับ จะ เป็น A minor กับ G ทุกท่อนเลยนะครับ ที่ว่าเล่นเป็นครึ่งห้องนะครับลง ลงลงขึ้นลง ลงลงขึ้นลง หรือว่าถ้าว่าไม่ถนัดใส่ลงขึ้นก่อนที่จะเปลี่ยนคอร์ดเราก็ตีแค่ลงสองครั้งได้นะครับ ลง ลงแล้วก็เปลี่ยนลง ลงแล้วก็เปลี่ยนลง ลงประมาณนี้นะครับ
จะเหนี่ยวรั้งให้เธอ กลับมาเหมือนเดิม
พอไปคอร์ด F เราก็เล่นเป็น เต็มห้องเหมือนเดิม ก็โอเคนะครับน่าจะได้นะครับสำหรับวิธีการตีคอร์ด ทั้งสองแบบนะครับเต็มห้องก็ ลง ลงขึ้นขึ้นลงลงลงขึ้นลง ลงขึ้นขึ้นลงลงลงขึ้นลงพอมาครึ่งห้องก็ลงสองครั้ง ลงขึ้นลง ลงลงขึ้นลงอ่าเดี๋ยวผมร้องให้ดูแบบช้าๆติดๆสักท่อนนะครับท่อนแรกเลยนะครับ
คำว่ารัก รู้ดีว่าคงไม่พอ จะเหนี่ยวรั้งให้เธอ กลับมาเหมือนเดิม
อ่าก็อาจจะมีเพี้ยนบ้างอะไรบ้างนะครับเพราะว่าเพลงก็ เพิ่งเคยได้ฟังแล้วก็มัน ร้องค่อนข้างจะเว้นวรรค ห่างหน่อยนะครับเสียง ขึ้นสูงบ้างต่ำบ้างผมก็ตามไม่ค่อยทันเหมือนกันนะครับบางทีนะครับ ถ้าสำหรับใครที่ว่ายังหัดจับคอร์ดอยู่นะครับก็กดดูที่ลิงก์ใต้คลิปนะครับผมจะมีลิงก์หัดจับคอร์ดไว้ให้นะครับ มีอยู่ทั้งหมดสิบคอร์ดนะครับเป็นคอร์ดง่ายๆไม่มีคอร์ดทาบนะครับ ก็ถ้าเล่นได้สิบคอร์ด ในคลิปนั้น ก็ สามารถเล่นเพลงได้เกือบทุกเพลงเลยนะครับ เรานำมาใช้ได้เกือบทุกเพลงนะครับ เราก็มาใช้ร่วมกับคาโป้ หรือว่าเราจะเล่นแบบเสียงต่ำๆเอาก็ได้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ ไม่มีอะไรต่อนะครับ สวัสดีครับบ๊ายบาย